โหมุมกาแฟเช้านี้ฮะ บรรยากาศแบบนี้ สดชื่นฮะสดชื่น เมื่อคืนฝนตกฮะที่นี่ ที่ไหนฝนตกบ้างนะ มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยฮะโอ้โหลงซะฉาดใหญ่เลย ต้นไม้ที่ในสวนเนี่ย สดชื่นเลยฮะเห็น ได้ฝนกันเนี่ยเห็นไหมฮะ สวยงามเลย ต้นดอกเทียนฮะ <coughs> มีหลากหลายสี
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้บรรยากาศยามเช้า โอ้โห สดชื่นเลยฮะอากาศแบบดีมากๆนะ คือมีลมเย็นๆแผ่วๆนะ สบายๆไม่ได้ หนาวอะไรมากมาย ก็น่าจะประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบสององศาประมาณนั้น เมื่อคืนเนี่ยมีฝนตกนะประมาณสัก สี่ห้าทุ่ม โอ้ลงฉาดใหญ่ถือว่า สดชื่นจริงๆไม้เราที่ <coughs> แล้งๆมานานนะ เนี่ยสวนตรงนี้เทมิตก็รดน้ำตลอดก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าสวนนาเล็กแล้ว ไม่ได้รดรดน้ำแบบ หลายวันมากๆเลย ได้ฝนไปนะโอ้โห ไม้นี่แทบจะกระโดดดีใจเลย บรรยากาศยามเช้าฮะดูฮะ ดอกไม้แบบหลากสีมากๆก็เป็นดอกเทียนนะเป็นไม้ที่ถือว่าปลูกง่ายมากๆนะ ก็คือ ปลูกไว้หนึ่งชุด พอมัน ต้นมันหมดอายุ นะ ก็สับๆให้กลายเป็นปุ๋ยเลย นะ กลายเป็นปุ๋ยสดไป เมล็ดเขาก็นั่นแหละอยู่กับดินเนี่ยพรวนดินใหม่ก็เกิดใหม่ฮะเนี่ย ปลูกกันแบบนี้หมุนเวียนใช้ลำต้นของเขาเป็นปุ๋ย ก็ถือว่า เป็นวิธีการที่ อิงธรรมชาตินะ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะ ทำให้ดินที่นี่ค่อนข้างดีมากๆเลย ต่อไปจะปลูกอะไรก็งามฮะนะถ้าเรา ทำดินไว้แบบนี้แล้ว
อ่ะเช้านี้ก็มาแบ่งปันกันหน่อยฮะนะ สำหรับคนที่ อยากประสบความสำเร็จ อยากจะเรียนรู้อยากจะพัฒนาตัวเองเนี่ย ก็ น้าเล็กก็มีเรื่องราวมาแบ่งปันเล็กๆน้อยๆนะ ก็เอาจากเรื่องราวจริงๆในชีวิตนี่แหละนะ เมื่อวานนี้ก็ คลิป ช่องของ ครูสุนทรชัยนะช่อง สุนทรชัยชาแนล ก็ได้พูดถึงน้าเล็กนะว่าเออได้ แบ่งปันได้ช่วยเหลือให้ เขาได้ประสบความสำเร็จก็คือได้ผ่านการสร้างรายได้จากช่อง YouTube นะ ก็ต้อง ขอบคุณ อาจารย์สุนทรชัยมากนะที่ แต่ว่า ให้เกียรตินะให้เกียรติเป็นให้เกียรติน้าเล็กที่ เป็นคน แบบว่าเป็น กล่าวถึงว่าเป็นคนที่ได้ช่วยเหลือเขา ก็ไม่ได้อะไรมากมายฮะก็เพียงแต่ แบ่งปันฮะนะ แบ่งปันอยากจะให้เขาประสบความสำเร็จ เหมือนกับน้าเล็กนะ ส่วนช่องน้าเล็กประสบความสำเร็จแค่ไหนก็ เป็น แค่เล็กๆน้อยๆฮะไม่ได้ว่าอะไรใหญ่โตนักหนา ก็มีรายได้เข้ามาบ้างนิดหน่อยไม่ได้เยอะเหมือนหลายๆช่องนะ เพราะแนวของน้าเล็กที่ทำเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติการแบ่งปันความรู้นะเป็นเรื่องของ how to นะ แล้วก็เป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ นะ นี่แหละที่น้าเล็กทำก็แบบนี้ และที่สำคัญที่น้าเล็ก ทำไว้ก็คือเป็นการเก็บข้อมูลนะ ข้อมูลที่น้าเล็กได้พบได้เจอได้เห็น ที่เป็นรูปภาพ หรือว่าเป็นวิดีโอสามารถที่จะ รีวิวกลับมาดูได้อะไรอย่างเงี้ย คือประโยชน์มันก็ได้สำหรับตัวเองด้วยสำหรับคนอื่นด้วยได้แก้ปัญหาให้คนอื่นด้วย เนี่ย สิ่งที่เกิดประโยชน์จากช่องของน้าเล็กนะ คือน้าเล็กเนี่ยเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันนะ ที่ไม่ใช่เงินทองนะฮะเพราะว่าน้าเล็กก็ไม่ได้มีอะไรแบบนั้นนะ แต่สิ่งที่น้าเล็กมีก็คือ องค์ความรู้บางเรื่องนะ ถ้ามีน้าเล็กก็พยายามแบ่งปันเลยจะไม่เก็บไว้ เพราะเรายิ่งให้เราก็ยิ่งได้นะ ยิ่งถ่ายทอดให้คนอื่นเราก็ยิ่งได้ความชำนาญความเชี่ยวชาญเพิ่มขึ้นนะ เพราะฉะนั้น น้าเล็กจะบอกว่า คนที่อยากประสบความสำเร็จ นะ แบบเร็วแบบเรียนลัด ก็ต้องเดินตามคนที่ประสบความสำเร็จนะ ซึ่งมันก็ถือว่ามีน้อยช่องนักนะที่เขาจะเสียสละเวลามาคอยแบ่งปันคนอื่นหรือแนะนำคนอื่น เพราะว่าคอนเทนต์ของเขาเขาก็ต้องมุ่งหน้าทำนะต้องพยายามคิดคอนเทนต์หรืออะไรที่เขาจะลงเนี่ยต้องใช้เวลานะต้องใช้สมาธินะถ้าจะใช้เวลาในการแบ่งปันคนอื่น มันก็ทำให้เสียเวลาในการทำงานของเขา ก็ต้องเข้าใจด้วย มีหลายช่องเล็กๆที่ทำแล้วโอเคเลยฮะน้าเล็กดูแล้วชอบนะก็เข้าไปติดตามนะหรือบางช่องยังไม่รู้เป้าหมายยังทำแบบไร้ทิศทางก็มีฮะก็บางทีเราก็อยากจะแนะนำแต่ว่ามันยังไงล่ะเดี๋ยวจะหาว่าเราเสือก <laughs> ก็ประมาณนั้นนะฮะนะก็ได้แต่เข้าไปดูเข้าไปชมนะถ้าชอบเราก็เข้าดูบ่อยถ้าไม่ชอบเราก็ดูไม่กี่ครั้งอะไรประมาณนั้นนี่แหละเราก็ลองดูว่าสิ่งที่เราทำลงไปนะ YouTube หลายๆท่านนะยูทูบเบอร์หลายๆท่านเห็นคนอื่นทำแล้วคิดว่ามันจะดีก็เลยทำตามโดยที่เราไม่วิเคราะห์ตัวเองเลยว่าตัวเรานั้นใช่ไหมคอนเทนต์ที่เราลงไปในแต่ละครั้งเนี่ยมันใช่ตัวเองเราหรือเปล่าถ้ามันไม่ใช่มันไม่ได้สามารถที่ทำได้ต่อเนื่องมันก็ทำให้เรานี่เป็นทุกข์หรือว่าทำให้เราไม่มีคอนเทนต์ลง create ไม่ได้นะช่องก็จะตันและในที่สุดก็หยุดทำ นี่แหละฮะ หลายๆคนยังคิดไม่ได้หลายๆคนยัง เพียงแต่ว่าอยากจะเป็นยูทูบเบอร์นะแต่สิ่งที่เราไม่ทำก็คือ การเรียนรู้ การลงมือทำนะการเรียนรู้เนี่ย มันมีหลากหลายที่จะทำให้ช่องเราโตได้ก็คือไม่ว่าจะเป็น วิธีการตัดต่อวิธีการ create คลิปนะวิธีการทำหน้าปก นะให้ให้น่าสนใจ นะ หรือวิธีการ ลงคลิปยังไงกี่นาที ผู้คนไม่เบื่อ เราต้องเอาพวกนี้มาวิเคราะห์ด้วยนะเราต้องวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็น ข้อมูลจาก YouTube ของเรา นะ ข้อมูลจากช่อง วาย ที Studio มันก็จะมีว่า คนดูคลิปเรากี่นาทีนะ คนติดตามเรื่องนี้กี่คนอย่างเงี้ย มันมีหมด วัยไหนที่ดูเรานะ แล้วมันสามารถดูได้หมดประเทศไหนที่ดูเราอย่างเงี้ย มันก็สามารถที่จะเอามาวิเคราะห์นะ เพราะฉะนั้น ใครที่อยากจะ สำเร็จก็หนึ่ง ต้อง เดี๋ยวว่า ศึกษาจากคนที่เขามีความสำเร็จแล้วหรือว่าขอคำแนะนำ ก็ได้นะนี่คือเป็นทางลัดที่ดี ที่สองก็คือเรื่องของการ พัฒนาช่องตัวเองนะพัฒนาองค์ความรู้หรืออะไรต่างๆเพื่อที่จะลงคอนเทนต์ให้ได้ ให้มีประโยชน์ให้มีสาระ และต่อไปก็คือลงมือทำบ่อยๆลงคลิปบ่อยๆอย่างสม่ำเสมอ นี่แหละ เบื้องต้นก็ประมาณนี้ฮะนะแล้วคิดว่า เราก็จะประสบความสำเร็จในเบื้องต้นคือผ่านการสร้างรายได้นะ เอาแค่นี้ก่อน แล้วต่อไปค่อยพัฒนาเรื่องของ เนื้อหาที่ใช่ของเราจริงๆค้นหาตัวเองให้เจอ แล้วลุยนะ รับรองว่าประสบความสำเร็จ ยิ่งขึ้นแน่นอนครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ